สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ
ก่อนอื่นก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องคนรักช้างของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo ของ แอด จี เจ นะครับวันนี้ได้ เตะฟุตบอลเสร็จแล้วนะครับได้มาก่อนกลับเชียงใหม่นะครับเราเข้ามาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะจะมาดูหมูเด้งกันนะครับแต่ตอนนี้เราหลง เข้ามาในป่าตามเขามานะครับ คนเยอะมากนะครับในวันหยุดชดเชย วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับ
เขาแวะแล้ว
เอ้ยวันหยุดราชการนะไม่ใช่เชยขอประทานโทษด้วยนะครับ
เขาจอดกันหลายคันเลย เราต้องตรงไปหรือเปล่า
นี่คืออะไร
อ่าป่าเจ๊เจ๊อ่านที่ลูก ลานจอดรถเป็นแค่ลานจอดรถพ่อตรงนี้
มันมีอะไรหรือเปล่าข้างใน
ไม่รู้
มีอะไรเนี่ยสัตว์อยู่ในนั้นบ้างยาวๆเลยนะครับสำหรับคลิปนะครับ เราตามเข้าไป อ้าวรถสวนกันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ก็ไม่รู้ครับไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้อง เข้าป่าเลย
มาท่องไทย
เอ้า ห้ามไปหรือยังไงเนี่ย
ห้ามไปแต่ไม่มีป้ายบอก
เออ
อ่ะให้
เสือเหรอ
เออนั่นน่าจะเป็นรูปหัวเสือ ให้ เราถอย
ไล่เราทำไงครับแอร์จีเจ ไล่เราก็วิ่งป่าราบนี้ป่ะ
นี่ไงคันขาวคันขาวอยู่นั่นละคันขาวอยู่นั่นละ
ไหน
คันขาวลงไปแล้วเมื่อกี้
มันย้อนกลับมาทางเดิม
ใช่มันหุบเขาเสือป่านี่เอง อ่ะแล้วคนที่เขามาจากทางนู้นเขามาจากทางไหน
นี่ไง ข้างขาว ห้ามเข้าตรงนี้หรือยังไง ตอนนี้ก็หลงกันอยู่เราเริ่มมาจอกันแล้วนะครับมาดูเสือกันนะครับ
เหนือใช่ไหม
นี่เรามาดูไทกระเพนะครับกิจกรรมตกเสือ
มีเบ็ดตกปลาด้วยดูนั่นสิ
นะครับไปดูซิเป็นยังไงเสืออะไร
นั่นน่ะเบ็ดตกอ่ะ
เราจะไปตามหาหมูเจ้าหมูเด้งนะครับ ไหนเสือ
ไหนเสือ
เสือน้ำเหรอ อยู่ในโพรงเปล่า
เขายังไม่ปล่อยหรือเปล่ามันเป็นกรงด้วยนะ
ไหนอ่ะ นี่นะครับเราก็เจอแล้วกำลังนอนอยู่ หลับอยู่นั่นเอง
เจ๊เจ๊
นู่นนู่นนู่นแอบดูอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
เฮ้ย จ้องจีเจอยู่นะ มันแอบจ้อง
นู่นนู่นนู่นตรงนู้น ไปดูด้านล่างนะ นี่ไงแอบจ้องอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
มันแอบหลบ ร่ม สองตัว
อ่าตื่นแล้วข้างล่างตื่นแล้ว
บอกทำไมเสียงดังกันจังเนาะ
อืม
มันไม่มองเราหรือเปล่า คงมองเนี่ย มันกำลังจ้องว่าจะ
เจ้าคือเสือจ้องจีเจแล้ว
จะกินใครดี จะกินใครดี
ป่ะไปดูที่อื่นดีกว่า
เหมือนตุ๊กตาเนาะ
อ้าวหาแล้ว
จะกินแล้วเฮ้ยอย่า
ที่จริงหน้าตามันเหมือนตุ๊กตามากเลยเนาะ
ตุ๊กตาจีเจอะ
อ่าเนาะ
มันเสือตัวนั้นอ่ะ
อ่าเหมือนเสือตัวนั้นอ่ะ ดูน้องก็เป็นตุ๊กตาคือเป็น
เราเห็นเจ้าเสือแล้ว เจ้าอยู่นั่นเอง จะออกมาเล่นน้ำตกไหมครับเนี่ย ครับวันนี้เรามาถึงจังหวัดชลบุรีศรีราชา สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เรามาชม ช้าง ใต้น้ำนะครับว่ายน้ำนะครับเดี๋ยวกำลังจะลงมาในอีก ไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับ ตอนนี้ดูผู้คนนะครับเยอะแค่ไหนนะวันนี้เป็นวันหยุดวันที่ยี่สิบแปดนะครับ วันนี้เรามาดูหมูเด้งนะครับ ก็เลยเห็น สถานีช้างนะครับเราต้องจอนะครับเพราะสำหรับช่องคนรักช้างนะครับเราพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าใครรับชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือสนับสนุน ทางช่องเราได้นะครับ เดี๋ยวเราชมกันเลย
สวยงาม
มาแล้วนะครับ
นะครับ โอเคนะครับเป็นช้างเพศผู้ตัวผู้หนึ่งตายาวนะครับอายุนะครับยี่สิบปีนะครับลงเล่นน้ำให้เราได้รับชมนะครับในระยะเวลา
สำหรับเจ้าช้าง
ยี่สิบสองปีนะครับที่เรา นั่นเองนะครับ ช้างเพศผู้นะครับที่มีงานะครับเราจะเรียกว่าช้างพลายนั่นเองครับนะครับว่าพลายนะครับชื่อของเขานะครับพลายเขาเขียวนั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลังเหล่าควานช้างส่วนใหญ่นะครับได้ใช้ชื่อฉายาพลายนั่นเองนะครับ ช้างเพศผู้ที่ไม่มีงานะครับเราเรียกว่าช้างสีดอนะครับตามที่ชื่อนะครับช้างเพศเมียทั้งหมดเรียกว่าช้างป่านะครับตามที่ชื่อนั่นเองนะครับสรรพนามในการเรียกจำนวนของช้างนะครับช้างป่านะครับ เราจะเรียกว่าเป็นตัวเหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นโดยทั่วไปนั่นเองนะครับ ส่วนช้างที่อยู่ตามบ้านตามสวนสัตว์นะครับเราจะเรียกว่าเป็นเชือกนะครับหนึ่งเชือกสองเชือกสามเชือกนั่นเองนะครับ
นะครับช้างดำน้ำใต้น้ำ
ส่วนช้างที่อยู่ในวังนะครับมีการระวังให้เป็นช้างหลวงนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นช้างนะครับหนึ่งช้างสองช้างสามช้าง ช้างป่านะครับส่วนชีวิตเรียกว่า ช้างรวงนั่นเองนะครับ เจ้าหน้าที่ในการดูแลช้างเรียกว่าควานช้างนะครับ ช้างสามารถนะครับกินอาหารได้มากกว่า สองร้อย กิโลขึ้นไปภายในหนึ่งวันนะครับ หรือว่าเทียบเท่านะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวของเขานั่นเองนะครับ
ช้างเดินนะครับเดินอยู่ใต้น้ำนะครับ
ซึ่งหนึ่งวันนะครับจะใช้ระยะเวลาในการทำหากินนะครับ
นี่ลอยนะครับลอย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 
สิบแปดชั่วโมงนะครับที่สิบแปดชั่วโมงนะครับนั่นเองนะครับ เราถือว่านะครับเป็นการกินอาหารที่ดีทีเดียวนั่นเองนะครับหนึ่งวันนะครับเขาสามารถเดินทางได้ไกลได้ถึง ยี่สิบ กิโลนะครับ การกินอาหารของช้างนะครับช้างก็จะกินอาหารพวกนะครับใบไม้ใบหญ้าแล้วก็อาหารประเภทที่มีกากใยเยอะๆนั่นเองครับเพราะว่าแต่ละวันต้องการอาหารเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ ช้างนะครับก็จะมีฟันอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ สองชุดนั่นเองครับแต่ละชุดก็จะมีอายุการใช้งานนะครับชุดละสิบปีนะครับ
ไม่ได้เหรอ ฮะ
ก็นะครับเจ้าหน้าที่เคาะนะครับ
นี่
ฟัน ขนาดให้อาหารช้างนะครับเจ้าที่อยู่ด้านล่างนะครับมีทั้งหมดหกชุด อายุการใช้งานก็ชุดละสิบปีนะครับ สำหรับในส่วนของมุมมองทางด้านชั้นล่างนะครับเมื่อท่านนะครับนะครับอึดอัดนะครับหรือว่าหายใจไม่ออกนะครับท่านทุกท่านนะครับสามารถเดินออกได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าท่านอยู่ใกล้นะครับทางที่ด้านลงท่านก็สามารถเดินย้อนสอนขึ้นมาได้เลยนะครับหรือว่านะครับจะออกทางด้านขวามือนะครับมีสองช่องทางนะครับก่อนเข้าสู่อุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์นะครับก็สามารถจะเดินทางไปสิ่งของนะครับแล้วก็เลี้ยงอาหารช้างนั่น นะครับแต่ถ้าออกมาต้องประมาณสองปีนะครับมีขนาดช่วงคอกระโดดกองนะครับช่วงเราสมมติส่วนเราสามารถข้อมูลหรือว่านะครับซึ่งลักษณะท่านคือ
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ แอด จี เจ ด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ